สวัสดีครับ ผมช่างเชน The One House นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับงานต่อเติมห้องครัวด้านหลังบ้านนะครับ ที่มีผนังเตี้ย หรือผนังที่ค่อนข้างต่ำนะครับ เราจะทำเป็นงานครัวที่มี งานครัวทึบนะครับ ซึ่ง ให้เข้ากับตัวบ้านนะครับ เราจะทำยังไงเดี๋ยวไล่กันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็ต้องมาสำรวจหน้างานเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของงานห้องครัว ไม่ว่าจะเป็นบ่อพักต่างๆ บ่อดักกลิ่น บ่อดักไขมัน บ่อบำบัดนะครับว่ามี slope มีสิ่งขยะอยู่ไหมนะครับ พื้นพื้นฐานก็จะประมาณนี้ จากนั้นนะครับ ตาม กฎของโครงการนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ทางเราไปเจอมานะครับ ของโครงการก็จะมีระยะล่นจากแนวผนังนะครับ ซึ่งถ้าเป็นงานของทาวน์โฮมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ ซึ่งเวลาเราเราเซตงานก่อผนังนะครับ หรืองานของหลังคานะครับ เราก็จะ เซตจากขอบที่เป็นด้านบนรั้วนะครับ ออกมา สิบห้า เซนนะครับ ทั้ง สาม ด้านนะครับ จากนั้น เคสเคสตรงด้านนี้นะครับ มันจะมีช่องว่างนะครับ ระหว่างแนวผนังเดิม แนวรั้วเดิมกับผนังใหม่ ซึ่งเมื่อเวลาฝนตกนะครับ มันจะมี น้ำนะครับตกมาในร่อง ทางเรานะครับก็จะต้องทำท่อระบายน้ำครับ ตามมุมอยู่อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย เพื่อเวลาฝนตกหนักๆน้ำจะได้ระบายทันนะครับผม ส่วนรายละเอียดที่ ต่อต่อไปนะครับ ก็คือการสร้างรางน้ำก็ควรจะอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับ จากนั้นงานต่อเติมทั้งหมดก็คล้ายๆกับงานต่อเติมทั่วๆไปนะครับผม ประมาณนี้ครับ